สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดำพารวย เย็นจิตพอทีคอมโบดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ พักนี้นะคะ ฝนฟ้าก็ตกแล้วนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกท่านก็คงจะลงทำไร่ทำนานะคะ บางคนก็ได้ดำแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้หอดหวานก้า ท่านผู้ชมฝนมันตกไม่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องคือสิเป็นแบกบักจกแบกบักไถหน้า <laughs> ดำให้ดำหน้ากันแล้วเนาะ <laughs> มันก็มันก็เป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเด้เนาะอันย่ำย่ำฝนตกแห้งๆเฮ็ดหน้าเนาะดำหน้า จ้ะ ดำหน้ามือแตกมือแตนมือแต่ว่าก็มีกำลังใจด้วยเนาะคันมีกำลังใจถ้ามีกำลังใจ ถ้าเรามีพลังมีกำลังใจเราจะฟันฝ่าอุปสรรคได้ทุกอย่างนะคะ คนรวยรวยแค่ไหนก็ช่างถ้าไม่มีกำลังใจ มีแต่ความหม่นหมองมีแต่ความเศร้าหมองทุกข์ใจ มันก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะต่อให้มีเงินเป็น พันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่ ถ้ามีความทุกข์ใจก็มีแต่ความโศกเศร้า เงินก็เป็นปัจจัยสี่นะคะ ที่ ช่วยได้ หลายเรื่องเหมือนกันแต่ถ้าเรื่องความทุกข์ใจและเงินก็ช่วยไม่ได้นะคะ ค่ะ เราก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะคะหลายเรื่องหลายยาวหลายเรื่องหลายราวของชีวิตมนุษย์เราค่ะ คนที่มีโชคมีลาภก็ดีใจไปนะคะคนที่ไม่ได้โชคไม่ได้ลาภ เห็นอยู่แต่ไม่ซื้ออ่า ซื้ออยู่แต่ไม่ได้เงินอ่าซื้อถูกแต่ไม่ได้เงินนี่ยิ่งช้ำใจเข้าไปใหญ่ยิ่งทุกข์ใจเข้าไปใหญ่นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำนะคะก็บอกว่าคุณแม่ได้ตัวเลขตัวไหนเขียนแล้วก็ส่งส่งในไลน์กลุ่มเลยอ้าวแล้วกว่าจะถึงวันออกมันก็จะหลายใบก็บอกไม่เป็นไรอ้าว สาเหตุที่บอกคุณแม่แบบนี้เพราะว่าเห็นพากันบอกว่า ทำไมไม่เห็นคลิปนี้ทำไมไม่เห็นใบนี้ ไม่มีเวลาที่จะมาดูคลิป อ้าวพอคุณแม่ได้ตัวไหนมาจากอาจารย์คนไหนที่เขาท่านให้มาคุณแม่ก็เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ส่งให้ในในในไลน์ส่งให้ในไลน์กลุ่มอ้าวก็พากันบ่นว่า หลายตัว อ่าและถ้าซื้อทุกตัว กลับหน้ากลับหลังบนล่างอะไรก็ต้องเยอะ ไม่ไหวอย่างนั้นเนี่ยโอ้ย คุณแม่สาวดำนี่ทำตามใจที่สุดแล้วนะคะ <laughs> เออโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้หรอกค่ะว่าเลขจะออกตัวไหน ไม่มีใครรู้เลยค่ะไม่มีใครรู้สักคนไม่ว่าจะเป็นคุณหรือจะเป็น อ่าสาวดำนะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี คนไหนก็ไม่มีใครรู้ค่ะแต่ว่าเราจะมองกันในแง่ดีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงค่ะเป็นอ่าจิต จิตใจของแต่ละคนค่ะที่จะมองคนในแง่ดีก็ได้มองคนในแง่ร้ายก็ได้นะคะ สาวดำก็ว่าสาวดำนี่ทำตามใจ เอฟ ซี ที่สุดแล้วไอ้ที่พูดนี่หมายถึงว่าเป็น เอฟ ซี บางคนนะคะแต่สาวดำก็อยากจะพูดให้เข้าใจ ว่า มีมีเลขที่สาวดำให้ไป เข้า หลายสี่ห้าหกเจ็ดอาจารย์ที่ให้เข้าก็บอกว่าไม่ได้ดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปนั้น เออไม่มีเวลาที่จะมาดูไอ้คลิปหรอกค่ะ ไม่มีเวลามาดูคลิปอันได้ตัวไหนมาก็เขียนส่งเข้าในไลน์กลุ่มกันแล้วกันเอาพอแม่พอสาวดำได้มาก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วค่ะ อ่าไม่รู้ว่าได้อาจารย์ไหนให้มา สาวดำก็เขียนชัดเจนว่าของอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนท่านให้มาจีหางเกียร์แล้วก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเออให้แคปไว้ ให้แคปไว้ พอพอ เราได้มาพอเราส่งให้เอาก็บ่น ว่าเลขหลายตัวซื้อไม่ไหวกันอ้าว ก็ให้คุณเลือกเอานะคะเลือกเอาสิคะว่าคุณชอบ ชอบของใคร คุณแคปไว้คุณก็ดูว่าของอาจารย์ไหนให้มาถ้าอาจารย์ไหนเข้าเราก็ตามอาจารย์นั้น ถ้าอ่าของอันอื่นที่ว่าเราเราว่า อาจารย์เขาให้ไม่ไม่เข้าเราก็ไม่ต้องตามอ่าแล้วถ้าเกิดงวดนี้มันไปตามของอาจารย์ที่งวดที่ผ่านมามันไม่เข้าล่ะ นะคะ โอ้คุณก็ต้องใช้สติปัญญาสิคะว่าเขาเขียนเขาให้แล้วให้แล้วให้แล้วแล้วเราชอบอันไหนล่ะเออเราชอบอันไหนเราชอบอัน ใบไหนชอบของอาจารย์ไหนเราก็ไปซื้อเอาถ้าดวงมีวาสนาเรามีดวงพาวาสนานำส่งใช่ไหมคะ ดวงพาวาสนานำส่งเราก็ถูกก็เท่านั้นเองนะคะมันเป็นเรื่องของคนที่มีดวงมีบุญวาสนานะคะ ดวงบุญวาสนานะคะก็จะเป็นบุญวาสนาที่เราเคยสร้างไว้ในอดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันในชาตินี้แหละนะคะเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงดงามมองคนในแง่ดีมองโลกในแง่ดีมองทุกอย่างในแง่ดี ก็จะมีโชคนะคะแต่ถ้ามองอิจฉาตาร้อนแต่ถ้ามองใครก็ไม่ถูกใจมองใครก็ไม่ดีอ่าเขาให้มาแบบนั้นก็จะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนั้นคือเรียกง่ายๆว่าไม่ถูกใจ อ่าคุณเลยเงี้ยแล้วคุณก็มองไปอีกแง่นึงอย่างเงี้ย มันโชคมันก็จะไม่เข้านะคะตาม อ่าความเป็นจริงเนาะอ่า ทุกคนล่ะค่ะอยากจะมีโชคอยากจะมีลาภ อยากจะมีโชคลาภอยากจะมีเงินทองเข้ากระเป๋าอยากจะถูกค่ะอยากจะอยากจะถูก นะคะบางทีให้ไปตัวเดียวเมืองเกิ้งอยู่เนี่ยอย่างปู่องค์อ่าน ญาติดอกไม้ให้สองเก้าตัวเดียวเมืองเกิ้งตัวบักใหญ่มีหลักฐานชัดเจนก็บอกว่าไม่เห็น ไม่เคยเห็นไม่เห็นมีเลยไม่เห็นลงให้ ทั้งทั้งที่เอาให้ดูทุกวันเพราะว่ารวมกันมีอันไหนใบไหนได้มาสาวดำก็เอารวมกันมาบอก ค่ะโอ้ยก็ยังมีคนคิดแบบนี้อีกเนาะเนี่ย อืม คันเจ้าคิดแบบนี้ เฮ็ดจังไดเจ้าจังสิถือหวยเป็นคันเจ้ามีความคิดแบบนี้ เฮ็ดให้แบบนี้แล้วว่าสิเอาแบบนี้พอเฮ็ดให้แล้วบ่ถูกใจว่าหลายตัว มันทุกช่องละค่ะที่เขาให้มาน่ะ ทุกช่องค่ะทุกที่ค่ะแต่ละอาจารย์ให้มาสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวกว่าหวยจะออกเขามีเป็นสี่ห้าสิบคลิป แล้วสาวดำนี่มีไม่ถึงนั้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยค่ะว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะ อ่าที่สาวดำพูดนี่พูดอยากจะให้คนที่ อ่า คอมเมนต์มาว่าสาวดำนี่แหละคอมเมนต์ว่าอย่างที่สาวดำพูดนั่นแหละอยากจะให้รู้ว่าสาวดำก็อ่านค่ะอ่านคอมเมนต์คุณน่ะนะคะแต่สาวดำก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เครียดแค้นคุณหรอก แต่ก็อยากจะบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ว่าเลขจะออกตัวไหนนะคะคนที่เขาคิดสูตรคนที่เขาหามาครูบาอาจารย์ที่เขาให้มานั่น อ่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ไม่ใช่เป็นพระหรือว่าครูอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีเยอะแยะที่ท่านให้มาท่านก็ไม่รู้เหมือนกันละค่ะว่าเลขจะออกตัวไหน แต่ถ้าแต่ถ้าคุณจะไปคอยเอาตัวเดียวหางเดียวถูกเลยนั่น ก็ไม่รู้ว่าคุณจะหาเจอหรือเปล่านะคะเพราะว่าสาวดำคิดว่ามันคงจะหายากและอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะ <laughs> เนาะค่ะเนาะอ่า โอ้ยแต่คนคิดแบบนี้แสดงว่าคนนั้นเป็นคนที่หงุดหงิดเนี่ยเนาะคนหงุดหงิดง่ายอืม คนเว้าเว้าหยังกะ บ่ฟังไผแล้วเราหงุดหงิดง่ายเด้ <laughs> เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนะคะที่สาวดำมั่นใจในแน่นอนนะคะ มั่นใจได้แน่นอนนะคะที่สาวดำชอบสาวดำสาวดำชอบแปดสองตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยนะคะที่สาวดำบอกนะ นะคะว่าสาวดำชอบมากก็คือชอบแปดสอง คือมันอาจจะมาแปดตัวเดียวก็ได้มันอาจจะมาสองตัวเดียวก็ได้ก็เราก็ไม่รู้แต่ว่าถามสาวดำว่าชอบอะไร สาวดำชอบแปดสองค่ะ นะคะแล้วก็ชอบเลขปู่องค์อาจย่าดอกไม้นั่นแหละค่ะท่านฟันธงให้เลยค่ะสองสองเก้า สองสองเก้าแล้วก็สี่สองสองน่ะมีสองตัวเนี่ย ของปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะ อ่า แต่ให้วันไหน ลงคลิปไปท่านดูได้เลยว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าลงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นะคะมีหลักฐานชัดเจนมีวันที่ทุกทุกคลิปละค่ะทุกคนละค่ะทุกช่องละค่ะทุกที่แหละลงลงคลิปวันไหนมันจะมีหลักฐานชัดเจนค่ะโดยเฉพาะสาวดำนี่ยิ่งชัดเจนมากๆเลยนะคะ อ่าเพราะว่าลงวันไหนแล้วก็มีเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ตัวบักเอฟเลยนะคะ อ่าแล้วก็มีคลิปไม่เยอะค่ะบางวันก็ไม่ได้ลงนะคะบางวันก็ลงคลิปหนึ่ง บางวันก็สองคลิปค่ะถ้าวันไหนสามคลิปสี่คลิปก็จะไม่ใช่คลิปที่มีตัวเลขนะคะเป็นคลิปที่พูด คุยกับ เอฟ ซี นะคะอยากพูดอยากคุยกับคนที่เขารักเรามองเราในแง่ดีเราก็มองทุกคนในแง่ดีอยู่แล้วแต่ก็อยากคนที่ก็อยากจะคุยกับคนที่เขามองเราในแง่ดีคือต่างคนต่างมองกันในแง่ดีมันก็จะมีกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ สำหรับครีมนะคะสำหรับครีม แฟนคลับที่ใช้ครีมน่ะนะคะ ก็ สำหรับคนมีตังก็ใช้หนานิดนึงมันก็จะดูเห็นผลเร็วค่ะแต่ว่าถ้าคนไม่ค่อยจะมีตังก็ใช้บางๆค่ะแต่มันก็จะเห็นผลช้าแต่มันเห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์นะคะของแม่สาวดำนะคะ นะคะมีหลักฐานชัดเจนค่ะโรคโควิดไม่เคย ไม่เคยคิดที่จะไปจากเราเลยนะคะมันมีแต่จะคิด ทำให้เราและคนที่รักเรา พัดพรากจากเราไปหรืออาจจะเป็นเราเป็นคนที่พัดพรากจากคนรักไปก็ได้ นะคะ โรคโควิด มีแต่หนักหน้าขึ้นทุกวันเป็น เป็นอะไรที่น่ากลัวมากทุกวันเนี้ยนะคะ ทุกวันนี้เราคิด เรื่องอ่าเรื่องของโควิดเรื่องของการทำมาหากินเราก็หนักพออยู่แล้ว อ่าได้โปรดอย่า อย่ากระแนะกระแหนกันอย่าว่ากันเลยค่ะมันมัน มันจะไม่มีกำลังใจนะคะทั้งเขาทั้งเรานั่นแหละขอให้มีกำลังใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะคะเกิดมาก็ไม่มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีหรอกคนทุกวันนี้นะคะ เอาเป็นนั้นว่าเราลำบากกันทุกคนค่ะไม่ว่าใครตอนนี้ลำบากกันทั่วหน้า ลำบากทั่วหน้าไม่มีใครที่จะไม่ลำบากไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยก็ลำบากเพราะฉะนั้นควรให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้เข้าอกเข้าใจกันมองกันในแง่ดีค่ะจะได้มีกุศลผลบุญจะได้มีอ่ามาให้เรา มาช่วยเรานะคะเพราะเรามองคนในแง่ดีนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ นะคะตอนนี้การทำมาหากินก็ลำบากนะคะ หาทำมาหากินลำบากมากทุกคนทุกผู้ทุกนามค่ะ ทำแล้วคนที่ติดโควิดวันหนึ่งถึง เจ็ดพัน กว่าคนนะคะต่อวันนะคะท่านลองคิดดู ว่า แต่ก่อนเราเคยเห็นแต่ในแต่ประเทศอื่น นะคะประเทศ อินเดียประประเทศ ซีเรียแล้วก็ประเทศอะไรล่ะหลายประเทศ ประเทศไทยถือว่าดีมากนั่นนั่นนั่นเป็นคำพูดแต่ก่อนนะคะประเทศไทยเนี่ยถือว่าสุดยอดของความที่มีผู้ติดโควิดน้อยที่สุดนั่นนั่นคือคำพูดสมัยก่อนค่ะแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ ประเทศไทย เราเป็นประเทศที่น่ากลัวมาก ติดอันดับเลยค่ะนะคะ ผู้ที่ติดโควิด ไม่มีที่รักษาแน่นอนหน้าโรงพยาบาลเห็นแล้ว น่าสมเพชเวทนาเห็นแล้ว มันสะเทือนใจนะคะ แล้วก็ คนที่อยากจะกลับบ้านก็กลับมาไม่ได้ นะคะ กลับมาไม่ได้ค่ะเพราะว่า สถานการณ์หนึ่งไม่มีเงินกลับมาสองกลับมาบ้านไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรกินเพราะว่านาไม่มีอะไรไม่มีคิดไปหลายเรื่องหลายราวหลายอย่าง บางคนก็ติดโควิดทั้งครอบครัว บางคน ไม่มี พยาบาลมารับ เครื่องมือแพทย์ไม่เพียงพอ นะคะ แล้วก็ทำไปทำมาติดกันห้าคนเจ็ดคนก็มีทำไปทำมาก็ เสียชีวิต ต่อหน้าต่อตาผู้ญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกหลานที่ที่ป่วยโควิด ในเมื่อคนหนึ่งป่วยแล้วไม่มี ทางภาครัฐ มารับไปรักษา เตียงไม่พอมั่ง อาจจะว่าจะฉีดวัคซีนก็ได้ฉีดมั่งไม่ได้ฉีดมั่งอะไรก็แล้วแต่นะคะตามที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะมันเป็นอะไรที่ทรมานใจที่สุด ที่ที่ต้องอยู่ด้วยกันกับครอบครัวที่อีกคนหนึ่งติดโควิดคนเดียวต่อมาก็ติดกันหมดทุกคนต่อมาก็มีผู้เสียชีวิตซึ่งมันเป็นอะไรที่สมเพชเวทนา นะคะเป็นเรียกกันว่าทั้งเป็นเลยนะคะ เสียชีวิตในขณะทั้งทั้งเป็นน่ะคือเห็นกับตาทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำได้ดูข่าวได้ดูติดตามข่าวแล้ว ตอนนี้ประเทศไทยเราน่ากลัวมากนะคะ น่ากลัวมากน่ากลัวมากๆขอฝากทุกๆท่านนะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ไม่สมควรออกไปไหนก็อย่าไปนะคะ สาวดำนี่ก็ซื้อข้าวสารมาไว้ นะคะ ต้มข้าวกินมั่งอะไร อะไรกินมั่งเพราะสาวดำชอบกินข้าวต้มใส่เกลือค่ะมันมันอร่อยอร่อย ก็ไม่คิดอยากจะไปไหนเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะฝาก แฟนคลับทุกคน เอฟ ซี ทุกคนสาวดำก็เป็นห่วงท่านขอบคุณที่ท่านก็เป็นห่วงสาวดำนะคะ อยากจะฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนั่นแหละค่ะผู้ที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนนะคะ หรือว่า หรือว่าท่านจะรอให้ถึงลูกหลานของท่านท่านถึงจะท่านถึงจะมองเห็น ประชาชนคนอื่นนะคะผู้ที่มีอำนาจ ผู้ที่มีอำนาจสั่ง สั่งวัคซีนอย่างชนิดอย่างดีที่สุด มาช่วยเหลือประชาชนคนไทยขอฝากไปด้วยค่ะสำหรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ขอทุกๆท่านมีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ